โอเคเดี๋ยวเราจะโทรหาแม่กิฟต์ฮัลโหลสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
กิฟได้คุยกับแม่แล้วใช่ไหมครับว่ากิฟจะเข้ามุสลิมอ่ะ
ก็ได้คุยแล้ว
เอ่อพอกิฟนับถือแล้วเนี่ยยีก็อยากจะมาขอ ขอกับแม่อยากยีอยากแต่งงานกับกิฟ
ยีจะแต่งงานกับกิฟ
ใช่ครับก็อยากให้มันแบบถูกต้องแล้วก็ โอเคเราก็ยังเป็นเพื่อนเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ยีอยากจะดูแลกิฟให้มากกว่านี้เราจะได้แบบ อ่า take care take care มากกว่านี้ดูแลกันมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับแม่แม่แบบอนุญาตไหม
แล้วแต่ความตัดสินใจของลูกแล้วกันลูกตัดสินใจว่าดีก็ แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่ก็ยินดีด้วย
แล้วแม่แบบสินสอดยังไงบ้างครับ
แม่ก็ไม่ได้เอาอะไรมากมาย ค่าสินสอดทองมั่น ให้รักกันชอบกันให้อยู่ด้วยกันตลอดไปเป็นเพื่อนที่ดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันแม่ก็ไม่ได้คิดจะเอาอะไรหรอกค่าสินสอดทองมั่นนั้น
อืม
มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันอยู่ด้วยกันให้มีความรักใคร่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเออก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณแม่มาก
รักกันชอบกันแม่ก็ไม่ได้กีดกั้นอะไร
ๆไว้กลับไปเราก็ค่อยแบบ กินข้าวกัน ไป ฉลองกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ก็ไปเลี้ยงอะไรแบบนั้นแหละฉลองครอบครัว ก็ทำแบบพิธีง่ายๆไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากขอให้เดินทางปลอดภัยคิดอะไรสมความตั้งใจนะ
บอกเลยว่า ตื่นเต้นมากก็ดีใจที่แม่เข้าใจเราแล้วก็นั่นแหละอ่าความสัมพันธ์ทุกอย่างอ่ะก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่า ยีกับกิฟก็ไม่ได้เป็นแฟนกันก็คือเป็นเพื่อนกันมาแล้วก็วันนี้ก็จะแต่งงานก็ สถานะทุกอย่างมันเหมือนเดิมก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแต่เพียงแค่เรา จะใช้ชีวิตคู่แล้วก็ดูแลกันยิ่งกว่าเดิม เนาะตื่นเต้นมากอะยาไซก็มา อ๋อมาบ้าได้เหรอดู
Dah.
อ๋อ
Ha. Dia baca tak?
อ๋อ Kecek bah ma.
Oh, ya lah.
อ๋อbah
Ya.
Ah
Berapa?
Kip tu dia nak masuk Islam.
Ah, lepas tu?
Ah, lepas tu ah, baru lepas dia masuk tu dia nak nikah lalu.
Oh, tak ada apa. Tak
Hmm, dah.
tu. Ha?
Nak nak ai minta di bah dulu lah we tahu eh.
Ah, tak ada apa awak ni. Dah.
Kita buat we we kena gitu dah.
Oh.
Hmm, bah, baru lepas nikah tu kau kau gitu lah. Hmm.
Ah, lepas tu nak masuk duduk mana tu?
Allah ni duduk bakak.
Okey.
Ha.
Masuk masuk takut lalu lah.
Ha, pas nanti buat makan tu kita kau kelik buat gitu.
Oh, oh, tu tak apa lah orang makan tu. Mek ya apa mek ya?
Mek ya tak apa, ya kau tu dah kecek dah.
Oh, lah ada apa. Ha.
อ่าเรียบร้อย โอเคตอนนี้เราก็ มาดูสถานที่จะ Nikah พรุ่งนี้นะครับ ก็จะมาแต่งที่มัสยิดอัสสลามนะครับ ก็ให้อายอตวนเป็นคนจัดการ เราจะมาบ่ายโมงครึ่งเพื่อให้กิฟต์เข้าอิสลามก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ Nikah ง่ายๆนะครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ก็จะกล่าวเป็นภาษาไทยทุกคนจะได้เข้าใจกัน
สวยมาก ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ ตอนแรกกะว่าจะเออง่ายๆตรงไหนก็ได้
ใช่จริงๆที่ไหนก็ได้มัสยิดไหนก็ได้
ใช่ แต่นี่คือแบบโหดูสิข้างหลังเนาะ
เขาเตรียมซะแบบดีเลย
เตรียมดีมาก
มาดูชุดเจ้าบ่าวเราไม่เตรียมอะไรเลยสไลด์ก้มกะอะไรนะกะ
ก็เหมือนจะร้องเลย
อาลัมดุลิลละห์ครั้บยีก็ไม่รู้ว่าเออมันจะมาเส้นทางนี้แต่เชื่อว่ามันเป็นเส้นทางที่สวยงาม
โอ ดีมาก ดียีทำถูกต้องแล้วค่ะเบะเบะกะเนี่ยก็คือเออเชื่อเหลือเกินว่ายีมีความคิดที่ดี
อาลัมดุลิลละห์
อืม
เดี๋ยวจะลองล่ะ
ถ้ายี ยีถ้าสมมติว่ากำถ้าบอกล่วงหน้าแบบนี้กะบินไปนะจริงๆเชื่อ
โอ้ ดาบโป้ไม่เป็นไรอันนี้เป็นกางเกงแล้วก็นี่ก็เป็นเสื้อสีขาวนี่นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่มัสยิดแล้วโอ้โหเซอร์ไพรส์สุดเราเซอร์ไพรส์แล้วก็เขาก็เซอร์ไพรส์กลับนี่โอ้โหโอ้โหแม่ดีใจมาก
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง
แต่งหน้ามาแล้ว
พวกมึงแต่งหน้ามาแล้วอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง
โอ้โห
มามาไม่ได้น้องชาย
อะไรนี่
เอ้ย
เออ
อีอย่างวะ
สาไม่บอกอะไรแล้ว
มันคืออะไรมันคืออะไร
โดนเซอร์ไพรส์กลับทำไงล่ะ
โอ้แก๊งนี้ชอบเซอร์ไพรส์นะมาได้ไงไม่บอกใครเลยนะ
บินมาไง
ธรรมดา
ได้เลยครอบครัวเรา
เออไอ้ตั้มเนียนมากแล้วบอกว่าไม่มา
บาย
เซอร์ไพรส์สุดๆ
มากับอะไรนี่
ไอตัวที่ตัวม้วนที่สุด
บินมา
คือตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่มัสยิดอัสสลามนะครับก็เป็นงาน Nikah ครั้งแรก
ไม่มีครั้งต่อไปเนาะ ครั้งแรกก็
<laughs> ตื่นเต้นมากแบบตื่นเต้นสุดๆคือท่องแต่รับ Nikah เออต้องท่องยังไงอะไรเงี้ยเออภาษาไทยแบบไหนอะไรเงี้ยในชีวิตอ่ะการตื่นเต้นอ่ะมีเกณฑ์ทหารอ่าคลิปแล้วก็สิ่งนี้แหละการ
เออ เอ้า
Nikah ตื่นเต้นสุด อะลัยกุมุสสลามครับ
เมื่อคืนนะขอโทษด้วยผมแค่จะบอกไม่ใช่แค่จะบอกเพื่อนๆแล้วคนก็ดีใจทั้งประเทศผมแค่โพสต์จะให้พวกพวกด้วยกันนี่รู้แต่ไม่คิดว่ามีคนไปแชร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
และภายในห้านาทีผมอะไรว่าสองร้อยกว่าแชร์เลยไอ้ม้าบอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวให้หยุดการมองเห็นไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้นอน
<laughs> อยู่ๆก็เป็นเจ้าบ่าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งมาได้
ตื่นเต้นสุดๆผมนี่แหละครับ
ใครตื่นเต้น
ต้องกล่าวยังไงนะ
มันหนเดียวนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกับอุสตาดเอานั่งไกลๆติดเขาเลย
อ๋อ
การหลักการปฏิบัติเนี่ยนำไปศึกษานำไปเรียนรู้เพื่อนำมาสู่การดำเนินชีวิตของเราเพื่อชีวิตเราจะได้เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ในพระมหาคัมภีร์กุรอานอัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมั
มุฮัมมั
ดัร
ดัร
รอซู
รอซู
ลุลลอฮ์
ลุลลอฮ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ให้สัตย์ปฏิญาณตนว่า
ให้สัตย์ปฏิญาณตนว่า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ที่ถูกกราบไหว้
ที่ถูกกราบไหว้
โดยเที่ยงแท
โด้ยเที่ยงแท้
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลลอฮ์
องค์เดียวเท่านั้น
องค์เดียวเท่านั้น
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ให้สัตย์ปฏิญาณตนอีกว่า
ให้สัตย์ปฏิญาณตนอีกว่า
แท้จริง
แท้จริง
ท่านนบีมุฮัมมัด
ท่านนบีมุฮัมมัด
เป็นศาสนทูต
เป็นศาสนทูต
ของอัลลอฮ์
ของอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเราเป็นมุสลิม
เจ้าบ่าวร้องเลย
บุคอรี
บุคอรี ผมทำการ Nikah บุคอรีกับนางสาวโซเฟียนี้ ซึ่งทั้งสองได้ตั้งให้ผมเป็นฮาเกมเพื่อทำการ Nikah ทั้งสอง ด้วยกับมะฮัรที่ได้ตกลงกันไว้
ข้าพเจ้ารับ Nikah นางสาวโซเฟียด้วยมะฮัรที่ตกลงกันไว้
บารักัลลอฮุละกะวะบารักะอะลัยกะวะญะมะอะบัยนะกุมาฟีค็อยรอัลฟาติฮะห์
ท่านจุฬาราชมนตรีก็ได้ฝาก ดุอามานะครับว่า ขอดุอาให้ ทั้งสองมีความสุขในชีวิตสมรส ด้วยดุอาของท่านนบีที่ว่า บารักัลลอฮุ ละกะวะบารอกะอะลัยกะวะญะมาอะบัยนะกุมาฟีค็อยร นะครับและก็ขอให้กิจการขอประทานโทษและขอให้ภารกิจของคนทั้งสองสำเร็จตามความตั้งใจซึ่งตอนนี้ท่านจุฬาราชมนตรีอยู่ที่ไคโร ท่านไปประชุมอยู่ที่นั่นและท่านก็ฝาก สกาด
มาให้กับเจ้าบ่าวทั้งสอง
ครับ
แกไม่ไหวอ่ะ มันแบบตื้นตันอะ มันแบบ ดีใจที่กิ๊ฟแบบเข้ามาแล้วหนึ่งแล้วก็ คือทุกอย่างอ่ะมันยังเป็นเพื่อนกันแหละ เราก็ไม่ได้วางแผนอ่ะ
เราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว นะเวลามันยากมันก็ยากเวลามันง่ายมันก็
ใช่
มันก็ง่าย
คือเออมันมันมันยากตอนเริ่มแล้วแบบพอ
ทำบุญให้
อย่าจะก็รอดครับ
ไม่รับซอง Nikah ทำบุญให้ไป Nikah ครับ
คือพอมันจะง่ายมันก็ง่ายหมดเลยนะ
ดูอาย
ผมดูอาแบบทุกวันอ่ะ อืมผมดูอาทุกวันแบบเดินทางอ่ะ
มุสตาจับ ดูอานักเดินทาง เป็นมากกว่าดูอาของคนที่อยู่ที่บ้าน นะ วันที่มันยากมันก็ยากวันที่มันง่ายทุกอย่างมันง่ายจนจนเราไม่ต้องทำอะไรเลย
แต่งงานแล้วไอ้นี่รับต่อเลย
เฮ้ยหวังใจเย็นหวังใจเย็น
แต่งแต่งมุสลิมยิ่งกว่ามุสลิมอยู่ตอนนี้
ให้ดูให้ดู โอ้โหเจ้าบ่าวป่ะ
เปิดร้าน
เจ้าบ่าวป่ะ
ใจเย็น
คือมีแต่เพื่อนๆมาแบบมันอบอุ่นมากอ่ะให้พักคมมานะ
ที่บ้านนอนก็ไปส่งนะไม่เดี๋ยวแวะไปบ้านดอนดิไปส่ง
งานนี้เขาบอกทุกคนมาขอดุอาไว้คู่นี้ได้ Nikah กัน พอได้ข่าวเนี่ย ตัวตั้งแต่ล่างมาเนี่ยนะผมก็ได้ข่าวเหมือนกันคุณอ่ะ เป็นข่าวดีเมื่อคืนนะผมก็ทำโอ้นี่พวกคุณก็เป็นกังวลกันอย่างนี้เลยเหรอเยอะกันอย่างนี้เลยเหรอผมที่แฟนคลับคุณอ่ะอืมที่ที่ติดต่อผมมา
คือแบบเขาเขาดีใจใช่ไหมครับ
ดีใจแล้วก็ ไม่รู้จะพูดกัน เพราะว่าน้ำตาไหลเลย
ไม่มาหาใหม่
ไม่ใช่คือเขาดีใจของผมเนี่ยน้ำตาไหลอะ ว่า คุณสองคนตัดสินใจ Nikah กันเนี่ย ก็บอกเขาดูอาตลอดเลย นั้นพวกคุณไม่รู้ทุกคนบอกโอ้อะไรรับอะไรรับอะไรรับ มันไม่มีอะไรดีเท่านี้มันไม่ใช่ดีใจเฉพาะคุณ คนทั้งประเทศที่เป็นมุสลิมนะที่ได้ข่าวเขาดูอากันมาตลอดเลยว่าอยากให้พวกคุณได้ Nikah
ไม่เป็นเลยทำอย่างนั้นไม่เคย
จับมือแน่
แกต้องแกต้องไม่เห็นแหวนสิแกต้องจับฝั่งนี้ เออ จับแบบนี้เอออย่าบังมือฉันเออ
ดี
เดี๋ยวเบาช้า
ๆมองหน้ากันด้วยดิ ไม่เกรง
ดูแหวนหน่อย เออเอาแบบใกล้ๆหน้า เออ หัวใกล้ๆกัน
หัวใกล้ๆกัน ใกล้กันอีก เออ
รอบนึงรอบนึงขอเรียนหน่อย
ถ่ายรูปแล้ว
แปลกๆอ่ะ
พร้อมหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งหนึ่ง สอง
นี่เลือกกันเองวะ
ไม่ตอนแรกแบบหรอจะไม่มีอะไรจริงๆหรอวะ
เรื่องที่มีไซส์
เรื่องที่มีไซส์เพราะว่าสามีใหญ่ไงไม่มีไซส์มาเลย
กูเพิ่งรู้เมื่อชั่วโมงสองชั่วโมงที่แล้วอะแล้วบอกฮะเรื่องจริงเหรอ ยังไงนะ
การเดินทาง Way to makkah นะครับ วันนี้ Way to Nikah
อ๋อไม่เห็นแหวน
เอ้า ว่าใหม่
ได้ ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองแสนแสบ
โอ้โหแบบโรแมนติก คือเขาแบบริเวอร์
แล้วเราก็แบบเป็นแสนแสบริเวอร์แล้วก็จะมีแบบยอช
ริเวอร์เจ้าพระยา
ยอชมาด้วย
ริเวอร์แสนแสบ
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกอะไร
รู้สึกดีไหม
ก็มันจะเขินเขินอ่ะเวลาแบบบางคนบอกยินดีกับสามีภรรยา
เจ๋ง
อันนี้อัดอยู่
เอาละ
แต่นี่ก็เป็นชุดจากพี่ทับทิม แล้วก็พี่ทับทิมก็พาเรามากินข้าวด้วย
ขอบคุณมาก
น่ารักมากพี่พี่สาวเรา
เนาะร้องไห้
เออ ตาแดงไม่หายเลย
เข้าตาฝุ่นมันเข้าตา
หน้า
แต่ยี่
หน้าที่แต่งไว้เลอะหมด
โอ้โหไหนบอกว่าแต่งง่ายๆสองชุด
ง่ายๆเห็นไหม
เออ
เพื่อนเอ่อ feel เพื่อนได้ไหม
feel เพื่อน
มีการหั่นด้วย มีการหั่น
ทำอะไรอ่ะ ดูสองคนนั้นนั่งป้ายรถเมล์
เออ แล้วดูมีอะไรหน่อย
ดูข้างหลัง
พี่ทับทิมมาแล้วเล่นใหญ่มาก
เอาไอ้ที่ออกก่อน
เอาเอามามา
เลยลงจากเวทีประชุมเสร็จก็มาเลยสวัสดีค่ะ
โอ้
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะ ดอกไม้สำหรับเจ้าสาวค่ะ
เออ
สรุปใครแต่ง
เออสรุปใครแต่ง
นั่นสิ นี่
ไหนพี่ทับทิมเอามาให้ด้วยอ่ะน่ารักมาก
ดีไหมยีแบบไหนดี เอาอันไหนดีอ่ะ
ได้ได้หมดเลย
อุ้ยแต่อันนี้มันเป็นเวลเลยอ่ะเธอ
ได้
มันเป็นอย่างนี้
เฮ้ยเรามีเวลอยู่นะ
เหมือนมาถ่าย wedding เลย
เวอร์วังมากที่หนึ่ง
ลงไปลงไปเอ้ยออนนี่
โชว์แหวนด้วยผู้หญิงผู้หญิง ผู้ชายไม่ต้องโชว์ จะอวดอย่างเดียวเลย
อยากโชว์บ้าง
จะโชว์อย่างเดียวเลย
ทำอะไรคุกเข่า เขาให้คุกเข่า ให้ดอกไม้ เขาอยากโรแมนติก
เออเขาอยากโรแมนติก
เหมือนในหนัง แต่เราเขิน เหมือนจะเอาไปทุบอ่ะ
เอาไปทุบ
อืมพี่บางพี่บางขอขยับเฉียงหน่อย
พี่ไทยมาทุกงานเลย
มีแขกพิเศษมาร่วม ยินดี
ต้องสลามกันต้องสลามกันอ่า
ไม่คิดว่าจะมีการต้อนรับแบบนี้
Way to ปั่นจักรยานจากเบตุงไปยังมักกะ ด้วยหัวใจนั้นหนักและศรัทธา แสงสว่างแห่งอิสลามที่ตามหา ระหว่างทางเราพบเห็นเส้นทางใหม่ Way to Makkah Way to Nikah Way to Barokah Way to Jannah พอแสดงความยินดีแก่พวกเขา เส้นทางนี้นำเราสู่ฝันไกล ทุกก้าวที่เดินเราไม่หวั่นไหว ความศรัทธาพาพบความหมายใหม่ ถึงจุดหมายด้วยแรงใจไม่คลาย เติมเต็มฝันด้วยความรักจากใจ Way to Makkah
ฉันต้องไปถึงให้ได้ยันเข้าใจไหม คือคิดแล้วแหละว่าจะไปถึงแต่ว่าพอมันมีความหวังของทุกคนน่ะมันทำให้เราแบบ เฮ้ยต่อให้มันจะเกิดอะไรข้างหน้าขึ้นไปอ่ะเราก็ต้อง คิดถึงคำพูดคำนี้ของทุกคนที่เขาบอกว่าเออขอให้ไปถึงขอให้ทำให้สำเร็จอะไรเงี้ย